สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เรื่องราวในเช้านี้นะครับ ตอนนี้อาจจะดูแปลกๆไปสักนิดนึง เสียงด้วยนะครับ เนื่องจากว่าผมอยู่ต่างจังหวัดนะ ตอนนี้อยู่ที่โคราชนะครับ พอดีว่ามาทำงานนะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูเรื่องราวเช้านี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่เออทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ว่ากัมพูชานั้นเป็นประเทศที่ขาดความรู้ความเข้าใจจริงๆนะครับสำหรับเรื่องง่ายๆก็ยังขาดความรู้ความเข้าใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมันเกิดขึ้นที่ในโรงเรียนครับ เดี๋ยวเราจะเอามาคุยให้กับเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกันนะครับ
อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ
เอาละเพื่อนๆคืออย่างนี้ครับเพื่อนๆครับพอดีว่าผมได้ไปเจอข่าวนี้นะครับมาจากอ่า China Xinhua News นะครับก็คือก็คือสื่อซินหัวนั่นเองนะครับเขาได้บอกในเรื่องราวที่ผมมองว่าเป็นเรื่องของการขาดความเข้าใจขาดในเรื่องของการศึกษานะครับแล้วก็ ขาดในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับเราจะมองเห็นว่า กัมพูชาเนี่ยขาดหลายเรื่องมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารภายในประเทศนะผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับที่คนในภายในประเทศเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐกับประชาชน มันไม่ค่อยมีการเขาเรียกอะไรพูดคุยหรือว่าการประชาสัมพันธ์ที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่เท่าที่เคยทราบมาหรืออ่านตามข่าวเนี่ยจะผมจะมองเห็นในช่องของการสื่อสารของทางเขมรเนี่ยจะเป็นในเรื่องของโอ้อวดนะครับแล้วก็สร้างกระแสสร้างประเด็นให้กับประชาชนได้เข้าใจอะไรที่มันคลาดเคลื่อนและผิดๆเสียมากกว่านะครับส่วนเรื่องราวที่มันผูกโยงกันมาในเรื่องนี้นั่นก็คือจากหนังสือพิมพ์นะครับของ China Xinhua News นะครับได้บอกเอาไว้ว่ากัมพูชาได้สั่งห้ามขายเครื่องดื่มชูกำลังในโรงเรียนหลังพบวัยรุ่นดื่มเยอะจนป่วยเบาหวานเพียบนะครับเออเรื่องราวมันเป็นอย่างไรทำไม ในโรงเรียนถึงมีการป่วยเป็นเบาหวานเนื่องจากว่าได้ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังซึ่งเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเนี่ย เครื่องดื่มชูกำลังนะครับในประเทศกัมพูชาทั้งเครื่องดื่มชูกำลังและก็เบียร์เนี่ยค่อนข้าง มีการขายหลายยี่ห้อนะครับแล้วก็มียี่ห้อไทย อยู่ในนั้นด้วยน่าจะอยู่สัก สองสาม ผลิตภัณฑ์ หรืออาจจะเยอะกว่านั้น แต่ว่าที่เราเห็นเห็นกันบ่อยๆเนี่ยมีอยู่ผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เป็นสีเขียวนะฮะที่เราเห็นอยู่คือผมขออนุญาตไม่บอกยี่ห้อนะอ่ะเรามาดูข่าวกันต่อนะครับ เมื่อวันอังคารที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ กัมพูชาได้ประกาศสั่งห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มชูกำลังในโรงเรียน หลังพบโรคเบาหวานในกลุ่มวัยรุ่นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เอ๊ะ ทำไมถึงมีคนติดเครื่องดื่มชูกำลังเหรอในในเขาเรียกอะไรในโรงเรียนเนี่ยนะ คือจริงๆถ้าอย่างโรงเรียนไทยเนี่ยเขาห้ามเนาะไม่ให้นักเรียนเนี่ยได้ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังแม้กระทั่งกาแฟนี่ยังยังค่อนข้างห้ามเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้กาแฟน่าจะเป็นที่อนุโลมแล้วนะครับ ถ้าเป็นในโรงเรียนระดับมัธยม แต่ว่ามัธยมต้นเนี่ยเขาน่าจะไม่ให้นะ มัธยมปลายเนี่ยผมรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะ ปัจจุบันไม่รู้ให้หรือเปล่า แต่ว่าในสมัยในสมัยที่ผมเรียนเนี่ยเขาไม่ให้ดื่มแม้กระทั่งกาแฟด้วยซ้ำไป เนื้อข่าวต่อมานะครับ ฮังชวนนารอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเยาวชน และกีฬาของกัมพูชากล่าวว่าคำสั่งห้ามข้างต้นมุ่งป้องกันความเสี่ยงการเกิดโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังโดยเฉพาะโรคเบาหวานนั่นเองนะครับ ซึ่งมีสาเหตุมาจากการบริโภคน้ำตาล และเครื่องดื่มชูกำลังโดยห้ามทั้งการบริโภคและแจกจ่าย การจำหน่ายและการโฆษณาเครื่องดื่มชูกำลังทุกชนิดภายในและรอบนอกสถานการศึกษาของรัฐและเอกชน และสถาบันอาชีวศึกษาทั่วประเทศ เอ๊ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย คือครูบาอาจารย์เขาไม่ตระหนักเหรอว่าจริงๆแล้วเนี่ย อ่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีน้ำตาลสูง คือจริงๆอ่ะคุณครูเองเนี่ยเขาน่าจะมีในส่วนของความรู้เบื้องต้นนะว่าสิ่งเหล่านี้ที่เป็นเครื่องดื่มเนี่ย จะค่อนข้างมีน้ำตาลสูง มันก็ต้องควรห้ามตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า เหมือนอย่างไทยเราตอนนี้ที่ทำขึ้นมา น่าจะเป็นในส่วนของอย.หรือเปล่านะ หรือว่า อ่า ทางสาธารณสุขเนี่ยเขาอาจจะร่วมมือกันนะครับ ที่เขาจะมีเขาเรียกว่าเขาเรียกเป็นฉลากบริโภคนะครับเพื่อนๆ เขาจะติดเอาไว้ว่าอันนี้มันมีกี่แคลอรี่ อันนี้มีปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่ มีปริมาณเกลือเท่าไหร่ในต่อหนึ่งบรรจุภัณฑ์อย่างเงี้ย ซึ่งไทยเรามีมาหลายปีมากแล้วนะครับ กัมพูชายังไม่ได้มีอะไรแบบนี้ แล้วก็มีการสั่งห้ามแบบนี้แสดงว่ายังขาดในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ แล้วก็สาธารณสุข หรืออย.ของเขาเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาไม่คงไม่มีอย.หรอก แต่ว่าสาธารณสุขของเขาเนี่ยคงไม่ได้มีอะไรอย่างที่เรามี หมายถึงว่าทั้งความรู้แล้วก็กำลังในการที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องเหล่านี้ให้กับนักเรียนของเขานะครับ นารองกำชับให้ทุกโรงเรียนนะครับ แจ้งเตือนนักเรียนถึงผลกระทบดังกล่าว ระหว่างเข้าแถวเคารพธงชาติพร้อมทั้งสั่งให้โรงเรียนยึดเครื่องดื่มชูกำลังจากผู้จำหน่ายทั้งในและรอบนอกโรงเรียน และยกเลิกสัญญาเช่าแผงจำหน่ายสินค้า หากร้านค้าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนะครับ โอ้นี่ไปลงโทษร้านค้าด้วยนะ คือจริงๆเนี่ยไปบอกเขาให้เลิกขายแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียนได้รับรู้รับทราบผมว่าเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วก็พยายามขยายออกไปในทุกโรงเรียนเนี่ยแล้วก็กำชับให้แบบเขาเรียกว่าเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมันน่าจะดีกว่านะ คำสั่งห้ามข้างต้นนะครับมีขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ นายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชากล่าวว่ากัมพูชามีรายงานผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นและแนะนำให้กระทรวงดำเนินการเพื่อเป็นการป้องกันโรคเบาหวานในกลุ่มนักเรียนนะครับเด็กบางคนดื่มเครื่องดื่มชูกำลังหรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเนี่ยมากถึงวันละสามกระป๋องฮุนมาเนตกล่าวระหว่างพิธีวางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพในกรุงพนมเปญด้านเชียงรานะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของกัมพูชาเผยว่าโรคเบาหวานจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตหลักในกัมพูชาโดยถึงแม้ว่าโรคติดเชื้อจะเคยเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตมาก่อนแต่ปัจจุบันโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตมากกว่าครึ่งหนึ่งอันหนึ่งนะครับโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังมีอยู่สี่ประเภทหลักได้แก่โรคหัวใจโรคเบาหวานโรคมะเร็งแล้วก็โรคทางเดินหายใจเรื้อรังนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวจากซินหัวนะครับที่สะท้อนถึงปัญหาในโรงเรียนในจังหวัดตาแก้วของกัมพูชานั่นเองนะครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องง่ายๆมากเลยนะครับถ้าคุณมาเน็ตนะครับเขาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมาสาธารณสุขนะครับก็แค่สนองนโยบายนะครับจริงๆนายฮุนมาเน็ตเนี่ยควรกล่าวเป็นนโยบายออกไปนะครับแล้วก็กระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็รับเรื่องมาแล้วก็สนองนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รวมไปถึงสถานการศึกษาด้วยแล้วแต่ละคนนั้นก็พยายามที่จะทำสิ่งเหล่านี้เพื่อแก้ไขปัญหานี้เนี่ยอย่างเข้มข้นเข้มแข็งให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แค่นี้เองนะครับผมผมว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆแล้วก็ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันต้องอาศัยระยะเวลาประมาณหนึ่งที่จะทำให้อ่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นแบบซ้ำรอยเหมือนอย่างที่เป็นข่าวอยู่ณเวลา ขณะนี้อยู่นะครับผมว่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกินความสามารถที่จะทำได้แต่ที่สำคัญเนี่ยทางสาธารณสุขเองหรือว่า กระทรวงการศึกษาเองเนี่ย ทั้งสองหรือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยทำงานหรือเปล่า มีความรู้หรือเปล่าแล้วก็มีกำลังพลกำลังทรัพย์มากพอหรือมี รัฐบาลคอยหนุนหรือคอย support เรื่องเหล่านี้หรือเปล่า ผมว่าอันเนี้ยน่าคิดมากกว่าอีกนะครับบางทีศักยภาพเขาอาจจะทำไม่ได้ก็เป็นไปได้เนาะไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ดูแล้วเนี่ยกัมพูชาช่างไร้การศึกษาอะไรขนาดนั้นนะครับ เอามาฝากกันในเช้าวันนี้นะ เอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถที่จะส่งแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆนั้นมาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ผมและเพื่อนๆในในช่องของเรานั้นสามารถเรียนรู้และก็รับรู้ไปด้วยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้ว อย่าลืมดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ